อนุโมทนาผอ.ฟ้าให้นอกจากจะมาเป็นโยมนะ เก็บภาพถ่ายทอดสดนะทุกครั้งนะวันนี้นะได้มา ร่วมบุญ เป็นกองทุนนะ100,000 บาทนะโยมนะผอ.ฟ้าให้ทีวีนะมาทำบุญนะตั้ง100,000 บาทอโยมสาธุด้วยกันสา
สาธุ
89 5 5 500
โยมก็ต้องไปค้างแถวนี้แหละ
ที่พวกซิสเตอร์ไปเต็มหมดเลย เพเชอร์เต็มหมดเลยเป็นรีสอร์ทต้องจองเพราะว่าคนนะไปเยอะนะจะเป็น
เพราะ ท่านเจ้าคุณที่
เรา
เราต้องจอง
แล้วคน เลยนิมนต์พระ500 องค์ เนี่ยหาแม่ โอมกัจจานานังภูตังคณาทิเสวิตังปปิสัน
ท่านดร.พอพันธ์เชิญนะปักธูปหางนะครับ เชิญนะที่เลยเมื่อกี้ลืมเรียกชื่อนะพอฟ้าให้ทีวีนะ วันนี้มาถ่ายทอดสดตลอดรายการนะ คุณสุรเดช แต่ละคณะที่จะได้ปักธูป
ข้าพระเจ้า จะขอน้อมกล่าวบังคมอ่อนวอนอัญเชิญเทพยดามาอนุโมทนา ในการพิธีเททองธรรมวงศ์ พร้อมด้วยดอกตอนภูวานนท์ดอกเตอร์พอพันสนเจริญ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาประธานอุปถัมภ์ในการพิธีเททองและพ้องข้าพระพุทธเจ้าสิ้นทั้งหลายที่อยู่ณมงคลพิธี ขออารามีสู่มหามงคลพิธีนาการบัดนี้ เขเตภุมาจยันโตเทวาชรธรวิสเม ยะถาคันธประนาคาติทันตาสังคันตคาไดเยตันตาสันตจิตาเทพเจ้าปะปุโรติสรณะสร ในการเททองหล่อพระเกศมาลาองค์สมเด็จพระร่วงเจ้าพระพุทธและเบื้องหน้าองค์หลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารนการบัดนี้ขอเดชะพระบาร
สุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลให้สมบูรณ์พูนผลทุกประการเทอญ ที่ในนามพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหารทุกคณะได้น้อมนำพระทานอยู่บนฐานบรมนาถ พระพิฆนายเทเวศพระพิฆเนศเทวาพระแม่คงคาเทวีพระธรณีทรงคุณพระพิรุณและสมบัติพระเทศวยทัตริติไกร เทพไทยในแสนโกฏจักรวาลจงเร่งยานที่ประโสดจากสุธา โดยอานและได้โปรดอภิบาลรักษามณฑลพิธี ให้บังเกิดความเป็นมงคลสำเร็จประโยชน์โพธิผลคงทุกประการสัพพโทสังวินาศสันติเทริเทพเอยาวิโยธยามาเหโนรามัตวสังสุตเทเวตาสัพโพธิหะเกมาเทวาเตปิตุมเหอนุราขันโตอโรคเยนะสุเขนะจาปฏิมัสมิงวิรูปโขเยนะสุเขนะจาอุตรตมิงโอเอโรจมหาราชาตบริวาคาเตปิตุมเห อนุราขันโตอโรคเยระสัพพะเตโนจักและเอกอัครสนาณตาบัดนี้ข้าพเจ้ากระทำพลีกาบูชายาพิธีกาตนจงเจริญอายุพนะสุขภาระปฏิภาณคุณสาทัสสะมโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจวัชเชนะสวัติโหตุสัพพทา สิ่งที่กิจจังกิจจากิจใดที่ตั้งใจก่อสร้างจงเสร็จผมอย่าค้างต้องขาดแรมนานเลยนาสิ่งที่กำมังการใดตั้งประดงบำรุงจงอย่าช้ามาทอดแล้วฉันใดปลอดภัยแพ้วขาดแล้วพ้นภัยผ่านฉันใดนาสิทธิเตโชชโยนิจัง
แล้วคุณนพรัตน์เลยครับ
สิทธิพวันตุเตขอสัพพระพรจงประสิทธิแด่พระเจ้าอาวาสวัดอินทรวิหารพร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนด็อกเตอร์สุธีราพรสุวานนท์ด็อกเตอร์พอพันธ์สนเจริญอธิการบดีมหาพระพุทธอสีติวสามหาบพิตรความสูง35 เมตรกว้าง 9 เมตรในก้าวแรกของปีก้าวด้วยบารมีเจริญสุขสวัสดีตลอดปีตลอดไปจงมีแต่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ สว่างไสวชั่วช่วงชัชวาล พุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกธรรมังอาราธนาอาราธนานังพระสังฆเจ้าเปิดโลกพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูสหัสเนโตเตวินโกทิพจักขุวิโสทยิอิกาวิติพุทธสังฆโลกวิทูนโมพุทธายะนะเปิดฟ้าโมเปิดแผ่นดินพุทธเปิดสายสิญจน์สมุทรและคงคาพาเปิดป่าหิมพานต์ยะเปิดครอบจักรวาลทั้งสามโลกนะเปิดโมนทารีติอิติปิโสพระกวาสมเทพเทวาสัมมา32เปิดทานศีลภาวนาเปิดครูบาอาจารย์ทวีคุณเปิดบุญกุศลอันมากเปิดขุมทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลเปิดพระพัฒการแก่แหวนเงินทองเปิดได้เปิดดีเปิดธุรกิจการงานเปิดการค้าการขายของอำนาจวาสนากล้าแต่งเปิดตำแหน่งยศศักดิ์บรรดามีเปิดสติปัญญาเปิดบุญบารมีเปิดผู้ทวีท่านทั้งหลายก็ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญหนุนดวงชะตาท่านทั้งหลายให้มีอายุดีอามั่นลำลึกทางสวรรค์พระนิพพานจะบังเกิดแต่ความสำเร็จทุกประการด้วยสิทธามัตโตสิทธามัตโตพุทธังธรรมเอตสมิสัตตาจะสัมปทาเอกโสขออิทธิพลทั้งปวงดังกล่าวมานี้จงบรรสำเร็จจงบรรสำเร็จแก่คณะศรัทธาสาธุชนผู้ได้มาร่วมพิธีในวันนี้เจริญศรีสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลให้มีโชคลาภอาจินใจจงสุขทุกประการเถิด สาธุ สา ประกาศองค์การบูชาเลิกสวงสังเวยเทพยดา บัดนี้ได้สำเร็จแล้วขอให้ท่านผู้มีหน้าที่ในการดำเนินพิธีการก็
รถเข็นไอ้บัณฑิตตัวใหญ่ๆ ขึ้นกันนะขออภัย
ชยวาตัน เอ วังตวังวิจโยโหยปโมสติสุขัง กาย มังวาจากัมมัง ระพันตาเสปะทา ตัง สัพพะโตปะโม ปะทา นิกตวานโร ปะโมตติสุนังกาตังสุมังคารังสุปาปาตกินังปะทากินังกะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังปะ ปะโต ปะโม กาตังสุมังคารังมังวาจา คัมมังมโนกัมมังปะเนเตเตนะปะทากินังปะทาโห อิจยาสุจยมัง อปะโตปะโมตติสุนังกา เคนังมโนกัมมังปะเน สัตยานานันติมโม ตติสุนังกาตังสุมัง สุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุขโห โต จัตุเย สังยกัมมังวาจากัมมังปะตาเอเสเสปะตวิโภ กาสุขโนสุโมโห โต จัตุเยสัมรา ช
นี่ก็โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับพระเดชพระคุณ
โต โม วิยา โม
พระโสพลสโมท่านเจ้าวาดพระอินทรวิหาร
เร สั ต ยา นา นัง
คณะดร.สุธีราภรณ์สุมานนท์ดร.ประพันธ์สนเจริญนะก็จะได้โปรยข้าวตอกดอกไม้
ตโน เอ วัง ต วังเวจโย โห อิจยาสุจยมัง อปราจิตปันทังเกเสเส สติสุนัง
เจ้าภาพแต่ละแท่นโปรยข้าวตอกดอกไม้เลยคณะพิคุณาภรณ์ดร.
สุมังคารังสุภาภา
สุนันท์คุณอรวรรณเตชานุวัฒน์พลโทหญิงอิสริยาจารุวัฒน์
จะสุเย พระ จาริสุภาทากินังกายธรรม
คณะผอ. อารมณ์แสงวณิช
ทากินา รพันตเต
ไปวันไหนไป ได้ ถ้าไปแล้วก็จะได้เห็นอะไร เยอะมาก จะได้ของดีอีกเยอะค่ะ
เดี๋ยว เขาทำบุญ เยอะเวลาพระไปที่ ขอเรียนเชิญท่านดร.พอพันธ์สนเจริญนะครับถวายไทยธรรมลูกที่จุดเทียน แล้วก็ ลูกที่สองนะครับ กาแฟไม่มีกาแฟนะ เดี๋ยวคุณแม่ลำเพยลูกที่สามอย่ารีบพรมน้ำมนต์นะครับ แล้วก็จะไม่เสร็จพิธีนะ พอเอาฟ้าลูกที่สามที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ตรงพระตองใหญ่นู่น รูปหนึ่งเมื่อกี้ไม่ได้ประกาศ อาจารย์เบิร์ตพาไปเลย วิหารพระเดชพระคุณพระโสพลธรรมวงศ์ ไปกล่าว ก่อนที่จะได้กรวดน้ำรับพรสักนิดหนึ่งนะก่อนที่จะฉันเพลนะครับ
ในส่วนของอาตมานั้น ในวันนี้มีความสำคัญอย่าง โยมที่จะ อนุโมทนาผอ.ฟ้าให้นอกจากจะมาเป็นโยมนะ เก็บภาพถ่ายทอดสดนะทุกครั้งนะวันนี้นะได้มา ร่วมบุญ เป็นกองทุนนะ100,000 บาทนะโยมนะผอ.ฟ้าให้ทีวีนะมาทำบุญนะตั้ง100,000 บาทโยมสาธุด้วยกันสาธุ นะแล้วก็มีทางคุณแม่